เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมล้อมเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไม่นั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
ผีน้ำทะเลลึกเสียงเครื่องยนต์เรือดำน้ำคำรามเบาๆ ดังก้องไปทั่วห้องควบคุมแสงไฟสีฟ้าอ่อนๆส่องกระทบใบหน้าเคร่งเครียดของกัปตันมาร์คผู้มีประสบการณ์การดำน้ำมานับไม่ถ้วน ดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองหน้าจอที่แสดงให้เห็นภาพแผนที่ใต้น้ำลึกที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน ทุกคนพร้อมหรือยังเสียงทุ้มลึกของกัปตันมาร์คดังขึ้น ก่อนจะหันไปมองลูกทีมคนอื่นๆ ที่ต่างเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำอย่างขมักเขม้น พร้อมแล้วค่ะกัปตัน เอมม่านักดำน้ำสาวที่มีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารกับสัตว์ทะเลตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเบนช่างภาพใต้น้ำหนุ่มรูปหล่อตรวจสอบอุปกรณ์กล้องของเขาอีกครั้งพลางพึมพำกับตัวเอง หวังว่าเราจะเจออะไรเจ๋งๆนะ อย่าลืมว่านี่คือการสำรวจครั้งแรกในพื้นที่นี้ กัปตันมาร์คเตือน อะไรก็เกิดขึ้นได้ เรือดำน้ำค่อยๆ ลดระดับลงสู่ความมืดมิดของท้องทะเลลึก ยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ความกดอากาศก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเสียงเครื่องจักรทำงานก็ดังขึ้น เรื่อยๆ จนกลบเสียงอื่นๆ ไปหมดสิ้นบรรยากาศภายในห้องควบคุมเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมองเราอยู่ เอมม่าเอ่ยขึ้นเบาๆ พร้อมกับลูบแขนตัวเอง คงเป็นความรู้สึกกอของเธอมั้ง เบนหัวเราะเบาๆ เพื่อคลายความตึงเครียด ไม่ใช่หรอก เอมม่าส่ายหน้า ชัดนอรู้สึกได้จริงๆ กัปตันมาร์คเหลือบมองหน้าเอมม่าเล็กน้อยก่อนจะหันไปสนใจหน้าจอเรดาร์อีกครั้ง เราใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เขาบอกเมื่อเรือดำน้ำจอดหนอ อิงที่จุดหมายปลายทางทุกคนต่างเตรียมตัวที่จะออกไปสำรวจภายนอกเรือดำน้ำทันทีที่ประตูเรือ เปิดออกอากาศเย็นยะเยือกจากใต้ทะเลก็พัดเข้ามาทำให้ทุกคนต้องร้องออกมาด้วยความตกใจความมืดมิดห่อหุ้ม พวกเขาไว้ราวกับกุมภวานยักษ์เสียงน้ำทะเลซัดกระทบตัวเรือดำน้ำดังก้องกังวานแสงไฟจากไฟฉายส่องสว่างงอไปเพียงไม่กี่เมตร ข้างหน้าพวกเขาค่อยๆ เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง เฮ้เฮ้ทุกคนมองตรงนั้นสิ เบนชี้ไปข้างหน้าทุกคนหันไปตามที่เบนชี้พวกเขาเห็นเงาขนาดใหญ่ลอยอยู่เบื้องหน้าเงานั้นค่อยๆ เคลื่อนไหวราวกับมี ชีวิต นั่นมันอะไรกัน เอมม่าถามด้วยน้ำเสียงสั่น ไม่รู้สิแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่อะไรที่ดีแน่ กัปตันมาร์คตอบพวกเขายืนนิ่งอยู่กับที่ใจระทึกรอคอยที่จะเห็นว่าเงาปริศนานั้นคืออะไรทันใดนั้นเงาขนาดใหญ่ก็เคลื่อนที่เข้ามาใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็วก่อนจะหายวับไปในความมืดมิด วิ่ง กัปตันมาร์คตะโกนทุกคนรีบวิ่งกลับเข้าไปในเรือดำน้ำทันทีประตูเรือปิดลงอย่างรวดเร็วเสียงเคาะที่ประตูเรือดังขึ้นอย่างรุนแรง พวกมันกำลังพยายามจะเข้ามา เอมม่าร้องออกมาด้วยความกลัวกัปตันมาร์คกัดฟันแน่น เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วว่าที่สุด เรือดำน้ำเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็วเสียงเคาะที่ประตูเรือดังขึ้นอย่างต่อเนื่องราวกับจะตามมาให้ถึงที่สุด เมื่อเรือดำน้ำโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาทุกคนต่างถอนหายใจ ด้วยความโล่งอกแต่ความรู้สึกกลัวก็ยังคงฝังอยู่ในใจ เราเจออะไรเข้าไปกันแน่เนี่ย เบนถามด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันไม่รู้ กัปตันมาร์กตอบ แต่ฉันรู้แค่ว่า เราต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้งเพื่อหาคำตอบให้ได้ แสงไฟจากไฟฉายส่องกระทบผนังเรือที่ผุกร่อน สีสนิมจับเกาะทั่วตัวเรือราวกับเรืออดที่ค่อยๆ แห้งกรังไปตามกาลเวลาเสียงน้ำทะเลซัดกระทบตัวเรือดังก้องกังวานราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่หลับไหลเสียงเหล่านั้นดังก้องอยู่ในหูของพวกเขาจนรู้สึกเหมือนถูกขังอัด อยู่ในหลุมฝังศพใต้ทะเลลึก ที่นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ เบนเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆขณะที่ใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆเอมม่าพยักหน้าเห็นด้วย ฉันรู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองเราอยู่ กัปตันมาร์คเดินนำหน้าไปด้วยความระมัดระวังมือข้างหนึ่งจับกระบอกไฟฉายไว้แน่นอีกมือหนึ่งก็กำกระบองไว้แน่นเช่นกัน ทุกคนระวังตัวให้ดี พวกเขาเดินลึกเข้าไปในซากเรือเรื่อยๆผ่านห้องต่างๆ ที่เต็มไปด้วยเศษซากของสิ่งของในอดีต บางห้องยังคงมีเฟอร์นิเจอร์ที่ผุพังเหลือเพียงโครงเหล็ก บางห้องก็เต็มไปด้วยขวดไวน์ที่แตกกระจาย ดูเหมือนว่าเรือ ลำนี้จะจมลงมาเป็นเวลานานแล้ว เบนสังเกต อาจจะเป็นร้อยปีก็ได้ กัปตันมาร์กตอบขณะที่พวกเขากำลังสำรวจอยู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากด้านหลังพวกเขาหันไปมองตามเสียงแต่ก็ไม่เห็นอะไร ได้ยินเสียงอะไรไหม เอมม่าถามด้วยน้ำเสียงสั่น อาจจะเป็นแค่เสียงน้ำทะเล กัปตันมาร์กพยายามปลอบใจแต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้นและดูเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ วิ่ง กัปตันมาร์กตะโกนพวกเขาทั้งสามรีบวิ่งหนีออกมาจากซากเรืออย่างสุดชีวิต พวกเขาไม่กล้าหันกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย เมื่อวิ่งออกมาถึงที่โล่งพวกเขาก็หอบหายใจแรง มันคืออะไรกันแน่ เบนถาม ฉันไม่รู้ กัปตันมาร์กตอบ แต่เราต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พวกเขาขึ้นไปบนเรือดำน้ำแล้วรีบออกจากบริเวณนั้นทันทีเมื่อมองย้อนกล ฮับไปยังซากเรือพวกเขาก็เห็นเงาคล้ายมนุษย์หลายร่างลอยอยู่รอบๆซากเรือเงาเหล่านั้น มองมาที่พวกเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า พวกมันคือวิญญาณ เอมม่าเอ่ยขึ้นเบาๆกัปตันมาร์คพยักหน้าเห็นด้วย เราต้องหาทางช่วยพวกมัน ความมืดมิดห่อหุ้มพวกเขาไว้ราวกับกุมภวัณยักษ์เสียงน้ำทะเลซัดกระทบตัวเรือดำน้ำดังก้องกังวานราวกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกแสงไฟจากไฟฉายส่องสว่างไปเพียงไม่กี่เมตร ข้างหน้าพวกเขาค่อยๆเดินทะลุผ่านห้องต่างๆของซากเรือที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงและเงาประหลาด รู้สึกเหมือนมีคนก่อ กำลังมองเราอยู่ทุกที่เลย เอมม่าเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆขณะที่ลูบแขนตัวเองเบนพยักหน้าเห็นด้วย ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน กัปตันมาร์กหยุดเดินและหันไปมองรอบๆ ทุกคนระวังตัวให้ดี ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากห้องด้านในพวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เสียงนั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อเปิดประตูออกพวกเขาพบเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งอยู่กลางห้อง เธอสวมชุดเดรสสีขาวที่เปื้อนเลือดผมยาวสีบลอนด์ของเธอกระเซาะกระเซิงดวงตาสีฟ้าคู่โตของเธอจ้องมองพวกเขาด้วยความกลัว ช่วย ช่วยฉันด้วย เด็กหญิงเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆกัปตันมาร์คค่อยๆเดินเข้าไปหาเด็กหญิง ไม่ต้องกลัวนะเราจะช่วยเธอ แต่ทันทีที่กัปตันมาร์คเข้าใกล้เด็กหญิง ก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นรอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นเรื่อยๆจนเห็นเหงือกสีแดงสด และดวงตาของเธอก็กลายเป็นสีดำสนิท พวกแกจะหนีไปไหนไม่ได้หรอก เด็กหญิงร้องเสียงแหลมในขณะเดียวกันเงาประหลาดก็ปรากฏขึ้นเต็มห้องเงาเหล่านั้น ค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปร่างของผู้ใหญ่ที่สวมชุดเรือโบราณพวกเขามีดวงตาสีดำที่ว่างเปล่า และรอยยิ้มที่น่ากลัวเหมือนเด็กหญิง พวกเขาคะ คือวิญญาณของผู้ที่จมน้ำตาย เอมม่าร้องออกมา เราต้องออกไปจากที่นี่ กัปตันมาร์คตะโกนพวกเขาทั้งสามรีบวิ่งออกจากห้องนั้นแต่ก็ถูกวิญญาณเหล่านั้นไล่ตามมาติดๆวิญญาณเหล่านั้นเคลื่อนที่เร็วกว่าที่พวกเขาคิดพวกเขาต้องวิ่งฝ่าดงของซากเรือที่แหลมคมและมืดมิด มันตามมาติดๆเลย เบนร้องตะโกน อย่าหยุดวิ่ง กัปตันมาร์คตะโกนตอบพวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องสุดท้ายของซากเรือพวกเขาเห็นประตูบานหนึ่งเปิดอยู่พวกเขารีบวิ่งเข้าไปในประตูนั้นทันที เมื่อพวกเขาหันกลับไปมองพวกเขาเห็นวิญญาณเหล่านั้นยืนอยู่ที่ประตูทางเข้าพวกเขาส่งเสียงร้องด้วยความโกรธแค้น พวกแกหนีไม่พ้นหรอก วิญญาณตัวหนึ่งร้องออกมากัปตันมาร์ครีบปิดประตูและล็อกประตูให้แน่นพวกเขาทั้งสามนั่งละงอกับพื้นและหอบหายใจแรง เราจะทำยังไงดี เอมม่าถามด้วยน้ำเสียงสั่น เราต้องหาทางออกจากที่นี่ กัปตันมาร์คตอบความเงียบดังก้องไปทั่วห้องที่พวกเขากบดานอยู่เสียงหัวใจของพวกเขาเต้นระรัวราวกับจะทะลุออกมาจากอกเสียงรอยเท้าที่ดังมาจากด้านนอกประตูยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นไป อีก พวกมันจะทำอะไรเรา เอมม่าเอ่ยขึ้นเสียงสั่นเบนกวาดสายตามองไปรอบๆห้องเพื่อหาทางออกแต่ก็ไม่พบอะไรที่เป็นประโยชน์ เราติดอยู่แล้ว กัปตันมาร์คพยายามทำเสียงให้แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อเราต้องหาทางออกให้ได้ พวกเขาพยายามหาทางเปิดประตูบานอื่นแต่ก็พบว่าประตูปิดสนิททุกบานราวกับว่าถูกปิดผนึกเอาไว้ พวกมันคงไม่ยอมให้เราหนีไปง่ายๆหรอก เบนพูดเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมมากประตูสั่นสะเทือนจนเกือบจะหลุดออกจากบานพับ พวกมันกำลังจะบุกเข้ามาแล้ว เอมม่าร้องเสียงหลงกัปตันมาร์คกัดฟันแน่น เราต้องสู้ เขาคว้าเอาไฟฉายและกระบองที่เตรียมมาขึ้นมาก่อน จะเดินไปยืนอยู่หน้าประตูพร้อมกับเบนและเอมม่าทันใดนั้นประตูก็เปิดออกวิญญาณเด็กหญิง และวิญญาณอื่นๆ ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขาดวงตาสีดำของงอพวกเขาจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยความโกรธแค้น พวกแกหนีไม่พ้นหรอกอวิญญาณเด็กหญิงร้องเสียงแหลมวิญญาณทั้งหมดรุมเข้ามาหาพวกเขากัปตันมาร์ค และเบนสู้สุดกำลังเพื่อป้องกันตัวแต่ก็สู้แรงของวิญญาณไม่ได้นานนักพวกเขาถูกวิญญาณผลักจนกระเด็นไปชนกับผนังเอมม่าเอ เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งไปหยิบเศษกระเบื้องที่แตกอยู่บนพื้นขึ้นมาแล้วขว้างไปใส่พวกวิญญาณแต่ก็ไม่มีผลอะไร ทำไมพวกมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เบนถามด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้า พวกมันคือวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้น กัปตันมาร์กตอบ เราต้องหาทางปลดปล่อยพวกมัน เอมม่ามองไปรอบๆห้องแล้วสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับรูปภาพเก่าๆที่แขวนอยู่บนผนังรูปภาพนั้นเป็นภาพของกลุ่มคนกำลังยืนอยู่บนเรือลำหนึ่ง นั่นไง เอมม่าร้องขึ้นมากัปตันมาร์กและเบนหันไปมองตามที่เอมม่าชี้พวกเขาเห็นว่าบนรูปภาพมีสัญลักษณ์ประหลาด อยู่ สัญลักษณ์นี้ฉันเคยเห็นมาก่อน กัปตันมาร์กรำพึง มันคือสัญลักษณ์ของลัทธิโบราณ เอมม่าตอบ ลัทธิที่บูชามหาสมุทร ถ้าเราทำลายสัญลักษณ์นี้ได้เราอาจจะสามารถทำลายวิญญาณเหล่านี้ได้ กัปตันมาร์คพูดพวกเขาพยายามหาทางทำลายสัญลักษณ์แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะสัญลักษณ์นั้นถูกก่อแกะสลักอยู่บนผนังอย่างแข็งแรง เราต้องใช้ของมีคม เบนพูดเบนคว้าเอาเศษกระจกที่แตกอยู่บนพื้นมาแล้ว พยายามขูดสัญลักษณ์นั้นออกแต่ก็ทำได้เพียงเล็กน้อยวิญญาณเหล่านี้เริ่มเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้น เรื่อยๆกัปตันมาร์คและเบน สู้สุดกำลังเพื่อยื้อเวลา เราต้องรีบหน่อย เอมม่าร้องตะโกนทันใดนั้นเอมม่าก็คิดออกเธอหันไปมองกัปตันมาร์คฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง เอมม่าวิ่งไปหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้วส่องไปที่สัญลักษณ์บนผนังเธอใช้ความร้อนจากไฟฉายเผาสัญลักษณ์นั้น เมื่อสัญลักษณ์เริ่มละลายวิญญาณเหล่านั้น ก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดพวกมันพยายามจะเข้ามาขัดขวางแต่กัปตันมาร์คและเบนก็ไม่ยอมให้พวกมันเข้ามาใกล้ เมื่อสัญลักษณ์ถูกทำลายจนหมดสิ้นวิญญาณเหล่านั้น ก็ค่อยๆจางหายไปทีละตัวจนกระทั่งหายไปหมดสิ้นความเงียบกลับมาปกคลุมห้องอีกครั้งพวกเขาทั้งสามนั่งลงกับพื้นและหอบหายใจแรง เราทำสำเร็จแล้ว กัปตันมาร์คพูด แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องมาทำร้ายเรา เอมม่าถาม พวกเขาคงติดอยู่ในที่นี่มานานเกินไปจนลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นใคร กัปตันมาร์คตอบ เราต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เบนอพูดพวกเขาเก็บของแล้ว เดินออกจากซากเรือไปขณะที่เดินออกไปพวกเขามองย้อนกลับไปที่ซากเรือเป็นครั้งสุดท้าย พวกเราจะไม่ลืมพว ก็เธอ กัปตันมาร์คพูดเบาๆเมื่อพวกเขาขึ้นมาบนเรือดำน้ำ พวกเขาก็รีบออกจากบริเวณนั้น ทันทีพวกเขาทิ้งให้ซากเรืออยู่เบื้องหลัง พร้อมกับความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ทะเลลึกความเงียบดังก้องไปทั่วห้องควบคุมของเรือดำน้ำแสงไฟสีฟ้าอ่อนๆส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าของงอกัปตันมาร์คเอมม่าและเบนพวกเขานั่งเงียบๆคิดทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะทำยังไงต่อไปดี เอมม่าเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆเสียงของเธอสั่นเครือ เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ กัปตันมาร์คตอบเสียงหนักแน่น แต่เราจะออกไปยังไงในเมื่อ พวกมันยังคงตามล่าเราอยู่ เบนถามกัปตันมาร์คเงยหน้าขึ้นมองเพดานเรือดำน้ำ เราต้องหาทางหลอกล่อพวกมันให้หลงทาง แต่จะทำยังไงได้ล่ะ เอมม่าถาม ฉันมีแผนอยู่ กัปตันมาร์คพูดเขาเดินไปที่แผงควบคุมเรือดำน้ำแล้ว เริ่มกดปุ่มต่างๆ จนเรือดำน้ำเริ่มเคลื่อนที่อย่างช้าๆ เราจะไปไหน เบนถาม เราจะไปยังจุดที่ลึกที่สุดของทะเลลึก กัปตันมาร์กตอบ ที่นั่นไม่มีแสงสว่างพวกมันจะตามเราไม่ทัน เรือดำน้ำค่อยๆ ลดระดับลงสู่ความมืดมิดของท้องทะเลลึกยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ความกดอากาศก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเสียงเครื่องจักรทำงานก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลบเสียงอื่นๆ ไปหมดสิ้น ฉันรู้สึกไม่ดีเลย เอมม่าพูด อดทนหน่อยนะ กัปตันมาร์กปลอบเมื่อเรือดำน้ำถึงจุดที่ลึกที่สุด พวกเขาตัดไฟทุกดวงในเรือดำน้ำความมืดมิดห่อหุ้มพวกเขาไว้จนมองไม่เห็นอะไรเลย เราปลอดภัยแล้ว กัปตันมาร์กพูดแต่แล้วก็ มีเสียงเคาะที่ตัวเรือดำน้ำดังขึ้นอย่างรุนแรง พวกมันตามมาได้ยังไง เบนร้องออกมาด้วยความตกใจ พวกมันคงจะใช้เสียงในการติดตามเรา กัปตันมาร์กตอบเสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆ และแรงขึ้นเรื่อยๆ จนตัวเรือดำน้ำสั่นสะเทือน เราต้องทำอะไรสักอย่าง เอมม่าร้อง ฉันมีแผน กัปตันมาร์คพูดเขาหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้วส่องไปที่ผนังเรือดำน้ำเขาใช้ไฟฉายวาดรูปสัญลักษณ์ประหลาดที่เขาเคยเห็นในซากเรือ สัญลักษณ์นี้จะทำให้พวกมันสับสน กัปตันมาร์คอธิบายทันทีที่เขาวาดสัญลักษณ์เสร็จเสียงเคาะที่ตัวเรือดำน้ำก็หยุด ดลงได้ผลแล้ว เบนพูดพวกเขารู้สึกโล่งใจแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะผ่อนคลาย เพราะพวกเขารู้ดีว่าวิญญาณเหล่านั้น อาจจะกลับมาอีกก็ได้ พวกเขานั่งเงียบๆอยู่ในความมืดมิดเป็นเวลานานจนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหลับไป เราจะทำยังไงต่อไป เอมม่าถามขึ้นมาเมื่อรู้สึกตัว เราต้องหาทางกลับขึ้นไปบนผิวน้ำ กัปตันมาร์กตอบ แต่ถ้าเราขึ้นไปพวกมันก็จะตามเรามาอีก เบนพูด เราต้องหาทางออกกำจัดพวกมันให้หมดสิ้น กัปตันมาร์กตัดสินใจ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ เอมม่าถาม ฉันไม่รู้ กัปตันมาร์กตอบ แต่เราต้องหาทางออกให้ได้ พวกเขานั่งเงียบๆคิดหาทางออกต่อไปในขณะที่ความมืดมิด ยังคงห่อหุ้มพวกเขาไว้ความเงียบสงัดปกคลุมเรือดำน้ำราวกับ ผืนผ้าดำเมื่อเสียงหัวใจของพวกเขาทุบตีดังก้องไปทั่วห้องควบคุมความหวังริบหรี่ ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปทุกวินาทีที่ผ่านไปรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมง เราจะทำยังไงดี เอมม่าเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันไม่รู้เหมือนกัน กัปตันมาร์กตอบน้ำเสียงของเขาฟังดูเหนื่อย และเบนมองออกไปนอกหน้าต่างเล็กๆ ที่มองเห็นเพียงความมืดมิดเบื้องหน้า เราติดอยู่ในที่นี่แล้ว ยังไม่หมดหวังหรอก กัปตันมาร์คพยายามปลอบใจ เราต้องหาทางออกให้ได้ พวกเขาพยายามคิดหาวิธีต่างๆ นานาแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นผลพวกเขาติดอยู่ในความมืดมิด และความสิ้นหวัง ฉันคิดว่าพวกมันคงไม่ยอมปล่อยเราไปง่ายๆหรอก เอมม่าพูด พวกมันต้องการอะไรกันแน่ เบนถาม อาจจะเป็นเพราะเรารบกวนพวกมัน กัปตันมาร์กตอบ หรืออาจจะเป็นเพราะพวกมันต้องการให้เรากลายเป็นหนึ่งในพวกเขา ไม่เอา ฉันไม่อยากเป็นเหมือนพวกมัน เอมม่าร้องออกมาเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมมากตัวเรือดำหนอ ร้ำสั่นสะเทือนจนเกือบจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆพวกมันกลับมาแล้ว เบนร้องตะโกนกัปตันมาร์คเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เขาคว้าเอาอุปกรณ์ที่เขาพกติดตัวมาเสมอแล้ว เดินไปยืนอยู่หน้าประตูประตูถูกเปิดออกอย่างรุนแรงวิญญาณจำนวนมากบุกเข้ามาในห้องควบคุม พวกมันมีดวงตาสีแดงก่ำและรอยยิ้มที่น่ากลัว พอวกแกจะต้องเป็นของเรา วิญญาณตัวหนึ่งร้องเสียงแหลมกัปตันมาร์คและเบนสู้สุดกำลังเพื่อป้องกันตัวแต่ก็สู้แรงของวิญญาณไม่ได้นานนัก พวกเขาถูกวิญญาณล้อมไว้ เราต้องสู้ต่อไป กัปตันมาร์คตะโกน เอมม่ามองดูเพื่อนของเธอถูกวิญญาณรุมทำร้ายเธอรู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุด ทันใดนั้นเธอก็คิดถึงสิ่งหนึ่ง ที่เธอเคยอ่านในตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณใต้ทะเลลึก เธอจำได้ว่าวิญญาณเหล่านี้เกรงกลัวสิ่งหนึ่งมาก นั่นคือเสียงเพลงเอมม่ารีบคว้าเอาโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมาแล้ว เปิดเพลงที่เธอชอบที่สุดเพลงนั้นเป็นเพลงที่มีทำนองที่ไพเราะ และสงบเสียงเพลงดังก้องไป ทั่วห้องควบคุมวิญญาณทั้งหมดหยุดนิ่ง และหันมามองที่เอมม่าด้วยความสับสน เพลงนี้ วิญญาณตัวหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆวิญญาณตัวอื่นๆ เริ่มร้องไห้และกอดอกตัวเองราวกับเด็กที่กำลังกลัวเอมม่าค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พวกวิญญาณเธอส่งยิ้มให้พวกเขา ไปกันเถอะ เธอพูดเบาๆวิญญาณเหล่านั้น มองมาที่เธอด้วยความขอบคุณแล้วค่อยๆจางหายไปทีละตัวจนกระทั่งไม่เหลือใครเลย เมื่อวิญญาณหายไปหมดสิ้นกัปตันมาร์คและเบนก็ล้มลงไปกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า เราทำสำเร็จแล้ว เอมม่าพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิวพวกเขานั่งพักอยู่สักครู่ก่อน จะตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปบนผิวน้ำ เมื่อเรือดำน้ำโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาพวกเขาก็เห็นแสงอาทิตย์ส่องประกายเจิดจ้าพวกเขารู้สึกโล่งอกและดีใจที่รอดชีวิตมาได้ พวกเขากลับไปยังฝั่งด้วยความปลอดภัย แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นใต้ทะเลลึกยังคงฝังอยู่ในใจของพวกเขาตลอด ไปความเงียบสงัดปกคลุมเลือดน้ำราวกับผืนผ้าดำมืดเสียงหัวใจของพวกเขาทุบตีดังก้องไปทั่วห้องควบคุม พวกเขารู้ดีว่าการต่อสู้ยังไม่จบสิ้นวิญญาณเหล่านั้น อาจจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะทำยังไงต่อไปดี เอมม่าเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือ เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ กัปตันมาร์กตอบเสียงหนักแน่น แต่เราจะออกไปยังไงในเมื่อพวกมันยังคงตามล่าเราอยู่ เบนถามกัปตันมาร์คมองไปรอบๆห้องควบคุมสายตาของเขาตกลงบนแผนที่ใต้น้ำที่ติดอยู่บนผนัง ฉันนึกออกแล้วว่า คิดออกอะไร เอมม่าและเบนถามพร้อมกัน เรือดำน้ำลำนี้มีระบบหลบหลีกที่สามารถพาเราออกจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็ว กัปตันมาร์คอธิบาย แต่ระบบนี้มีความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงอะไร เบนถาม ถ้าระบบนี้ทำงานผิดพลาดเราอาจจะหลงทางในทะเลลึกได้ตลอดไป กัปตันมาร์คตอบ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยพวกเราก็จะตายอยู่ที นานี่ เอมม่าพูด ฉันเข้าใจ กัปตันมาร์คพยักหน้า เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว กัปตันมาร์คเริ่มป้อนคำสั่งลงในระบบคอมพิวเตอร์เรือดำน้ำเริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดูดลงไปในหลุมดำ มันเร็วมาก เบนร้องออกมา อดทนหน่อยนะ กัปตันมาร์คตอบทันใดนั้นตัวเรือดำน้ำก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกโจมตี พวกมันตามมาแล้ว เอมม่าร้องเสียงเคาะดังขึ้นทั่วตัวเรือดำน้ำวิญญาณเหล่านั้นพยายามจะบุกเข้ามาในเรือดำน้ำ เราต้องเร่งความเร็ว กัปตันมาร์คตะโกนเขาเพิ่มความเร็วของเรือดำน้ำให้มากที่สุด แต่วิญญาณเหล่านั้น ก็ยังคงตามมาติดๆ เราหนีไม่พ้นหรอก เบนพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง อย่ายอมแพ้ กัปตันมาร์คตะโกนพวกเขาวิ่งไปมาทั่วห้องควบคุมเพื่อหลบหลีกการโจมตีของวิญญาณแต่ก็สู้แรงของวิญญาณไม่ได้นานนัก เราต้องทำอะไรสักอย่าง เอมม่าร้อง ฉันมีแผน กัปตันมาร์คพูดเขาหยิบขวดหมึกออกมาแล้วฉีดหมึกเข้าไปในน้ำทะเลที่อยู่รอบๆเรือดำน้ำหมึกสีดำขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็วทำให้วิญญาณเหล่านั้นมองไม่เห็น พวกมันหายไปแล้ว เบนร้องออกมาด้วยความดีใจ ยังไม่หมดหรอก กัปตันมาร์คเตือนพวกเขารู้ว่าวิญญาณเหล่านั้นจะต้องกลับมาอีก พวกเขาต้องหาทางกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก เราต้องกลับไปที่ซากเรือ กัปตันมาร์คพูด ทำไมต้องกลับไปที่นั่น เอมม่าถาม ฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่เราพลาดไป กัปตันมาร์คตอบเรือดำน้ำหันหัวกลับไปยังซากเรือที่พวกเขาเพิ่งหนีออกมาพวกเขารู้ว่า การเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้าย เรือดำน้ำแล่นฝ่าความมืดมิดของท้องทะเลลึกก่อเสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้องไปทั่วห้องควบคุมความหวังริบหรี่ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปทุกวินาทีที่ผ่านไปรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมงพวกเขารู้ดีว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงตามล่าพวอ ก็เขาอยู่ เราจะหนีพวกมันไม่พ้นหรอก เบนเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือเอมม่าจับมือเบนไว้แน่น เราต้องไม่ยอมแพ้ กัปตันมาร์คมองไปทางหน้าต่างเล็กๆที่มองเห็นเพียงความมืดมิดเบื้องหน้า เราต้องหาทางหยุดพวกมันให้ได้ พวกเขาพยายามคิดหาวิธีต่างๆนานาแต่ก็ดูเหมือน จะไม่มีอะไรเป็นผลพวกเขาติดอยู่ในวงจรอุบาทแห่งความกลัวและความสิ้นหวังทันใดนั้นตัวเรือดำน้ำก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเสียงเคาะดังก้องไปทั่วห้องควบคุมวิญญาณเหล่านั้นบุกเข้ามาในเรือดำน้ำอีกครั้ง พวกมันมาแล้ว เอมม่าร้องออกมาด้วยความตกใจกัปตันมาร์คและเบนเตรียมตัวต่อสู้พวกเขาใช้ทุกอย่าง ที่มีเพื่อต่อสู้กับวิญญาณเหล่านั้น แต่ก็สู้แรงของวิญญาณไม่ได้นานนักพวกเขาถูกวิญญาณล้อมไว้ เราต้องสู้ต่อไป กัปตันมาร์คตะโกนเอมม่ามองดูเพื่อนของเธอถูกวิญญาณรุมทำร้ายเธอรู้สึกกระสิ้นหวังอย่างที่สุดเธอคิดถึงครอบครัวเพื่อนฝูง และทุกสิ่งทุกอย่างงอที่เธอรักทำไมต้องเป็นแบบนี้ เอมม่าร้องไห้ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างภายในตัวเธอเธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทะเลลึกเธอหลับตาลง และเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็ก ก็ที่เธอเคยได้ยินจากแม่เสียงเพลงไพเราะดังก้องไปทั่วห้องควบคุมวิญญาณเหล่านั้นหยุดนิ่ง และหันมามองที่เอมม่าด้วยความสงสัย เสียงนี้ วิญญาณตัวหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆวิญญาณตัวอื่นๆ เริ่มร้องไห้และกอดอกตัวเองราวกับเด็กที่กำลังกลัวเอมม่าค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พวกวิญญาณเธอส่งยิ้มให้พวกเขา ไปกันเถอะ เธอพูดเบาๆวิญญาณเหล่านั้น มองมาที่เธอด้วยความขอบคุณแล้ว ค่อยๆจางหายไปทีละตัวจนกระทั่งไม่เหลือใครเลย เมื่อวิญญาณหายไปหมดสิ้นกัปตันมาร์คและเบนก็ล้มลงไปกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า เราทำสำเร็จแล้ว กัปตันมาร์คพูด แต่ทำไมพวกมันถึงหยุดฟังเรา เบนถาม ฉันคิดว่าพวกเขาต้องการแค่ใครสักคนที่จะฟัง เอมม่าตอบ เราต้องกลับขึ้นไปบนผิวน้ำ กัปตันมาร์คพูดพวกเขานั่งพักอยู่สักครู่ก่อน จะตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปบนผิวน้ำ เมื่อเรือดำน้ำโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาพวกเขาก็เห็นแสงอาทิตย์ส่องประกายเจิดจ้าพวกเขารู้สึกโล่งอกและดีใจที่รอดชีวิตมาได้ พวกเขากลับไปยังฝั่งด้วยความปลอดภัย แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นใต้ทะเลลึกยังคงฝังอยู่ในใจของพวกเขาตลอด ไปเรือดำน้ำแล่นฝ่าความมืดมิดของท้องทะเลเสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้องไปทั่วห้องควบคุมความหวังริบหรี่ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปทุกวินาทีที่ผ่านไปรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมงพวกเขารู้ดีว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงตามล่าพวกเขาอยู่ เราจะหนีพวกมันไม่พ้นหรอก เบนเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือเอมม่าจับมือเบนไว้แน่น เราต้องไม่ยอมแพ้ กัปตันมาร์คมองไปรอบๆห้องควบคุมสายตาของเขาตกลงบนแผนที่ใต้น้ำที่ ติดอยู่บนผนัง ฉันนึกออกแล้ว คิดออกอะไร เอมม่าและเบนถามพร้อมกัน เรือดำน้ำลำนี้มีระบบหลบหลีกที่สามารถพาเราออกจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็ว กัปตันมาร์คอธิบาย แต่ระบบนี้มีความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงอะไร เบนถาม ถ้าระบบนี้ทำงานผิดพลาดเราอาจจะหลงทางในทะเลลึกได้ตลอดไป กัปตันมาร์คตอบ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย พวกเราก็จะตายอยู่ที่นี่ เอมม่าพูด ฉันเข้าใจ กัปตันมาร์คพยักหน้า เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว กัปตันมาร์คเริ่มป้อนคำสั่งลงในระบบคอมพิวเตอร์เรือดำน้ำเริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดูดลงไปในหลุมดำ มันเร็วมาก เบนร้องออกมา อดทนหน่อยนะ กัปตันมาร์คตอบทันใดนั้นตัวเรือดำน้ำก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกโจมตี พวกมันตามมาแล้ว เอมม่าร้องออกมาด้วยความตกใจเสียงเคาะดังขึ้นทั่วตัวเรือดำน้ำวิญญาณเหล่านั้นบุกเข้ามาในเรือดำน้ำอีกครั้ง เราต้องเร่งความเร็ว กัปตันมาร์คตะโกนเขาเพิ่มความเร็วของเรือดำน้ำให้มากที่สุด แต่วิญญาณเหล่านั้นก็ยังคงตามมาติดๆ เราหนีไม่พ้นหรอก เบนพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง อย่ายอมแพ้ กัปตันมาร์คตะโกน พวกเขาวิ่งไปมาทั่วห้องควบคุมเพื่อหลบหลีกการโจมตีของวิญญาณ แต่ก็สู้แรงของวิญญาณไม่ได้นานนัก พวกเขาถูกวิญญาณล้อมไว้ เราต้องทำอะไรสักอย่าง เอมม่าร้อง ฉันมีแผน กัปตันมาร์คพูด เขาหยิบขวดหมึกออกมา แล้วฉีดหมึกเข้าไปในน้ำทะเลที่อยู่รอบๆเรือดำน้ำหมึกสีดำขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้วิญญาณเหล่านั้นมองไม่เห็น พวกมันหายไปแล้ว เบนร้องออกมาด้วยความดีใจ ยังไม่หมดหรอก กัปตันมาร์กเตือนพวกเขารู้ว่าวิญญาณเหล่านั้นจะต้องกลับมาอีก พวกเขาต้องหาทางกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก เราต้องกลับไปที่ซากเรือ กัปตันมาร์คพูด ทำไมต้องกลับไปที่นั่น เอมม่าถาม ฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่เราพลาดไป กัปตันมาร์คตอบ เรือดำน้ำหันหัวกลับไปยังซากเรือที่พวกเขาเพิ่งหนีออกมา พวกเขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้าย เรือดำน้ำจมดิ่ง ลงสู่ความมืดมิดอันไร้ขอบเขตเสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้องกังวานกับเสียงร้องคร่ำครวญของวิญญาณที่หลงทางพวกเขาวิ่งวงเวียนอยู่ในความมืดมิดนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ก็ไม่อาจทราบได้ความหวังริบหรี่ลงเรื่อยๆจนแทบจะดับสลาย เราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงกัน เบนเอ่ยขึ้นเสียงสั่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเอมม่าจับมือเบนไว้แน่นพยายามปลอบโยน เราต้องไม่ยอมแพ้ กัปตันมาร์คมองไปรอบๆห้องควบคุมสายตาของเขาจับจ้องไปที่หน้าจอเรดาร์ที่มอ ดือสนิท เราหลงทางแล้ว เสียงเคาะดังขึ้นที่ตัวเรือดำน้ำอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมมาก พวกเขารู้ดีว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงตามล่าพวกเขาอยู่ พวกมันจะไม่ยอมปล่อยเราไป เอมม่าร้องออกมาด้วยความกลัวกัปตันมาร์คกัดฟันแน่น เราต้องสู้ต่อไป วิญญาณจำนวนมากบุกเข้ามาในเรือดำน้ำ พวกมันมีดวงตาสีแดงก่ำและรอยยิ้มที่น่ากลัวพวกมันรุมล้อมพวกเขาไว้ราวกับฝูงผึ้ง กัปตันมาร์คและเบนสู้สุดกำลังเพื่อป้องกันตัวแต่ก็สู้แรงของวิญญาณไม่ได้นานนัก พวกเขาถูกวิญญาณล้มลงไปกับพื้นเอมม่ามองดูเพื่อนของเธอถูกทำร้ายเธอรู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุดเธอคิดถึงครอบครัวเพื่อนฝูง และทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอรัก ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เอมม่าร้องไห้ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างภายในตัวเธอเธอหลับตาลง และเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็กที่เธอเคยได้ยิน จากแม่เสียงเพลงไพเราะดังก้องไปทั่วห้องควบคุมวิญญาณเหล่านั้นหยุดนิ่ง และหันมามองที่เอมม่าด้วยความสงสัย เสียงนี้ วิญญาณตัวหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆวิญญาณตัวอื่นๆ เริ่มร้องไห้และกอดอกตัวเองราวกับเด็กที่กำลังกลัว เอมม่าค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พวกวิญญาณ เธอส่งยิ้มให้พวกเขาไปกันเถอะ เธอพูดเบาๆ วิญญาณเหล่านั้นมองมาที่เธอด้วยความขอบคุณแล้ว ค่อยๆจางหายไปทีละตัวจนกระทั่งไม่เหลือใครเลย เมื่อวิญญาณหายไปหมดสิ้นความเงียบก็กลับมาปกคลุมห้องควบคุมอีกครั้งกัปตันมาร์คและเบนลืมตาขึ้นมา พวกเขามองไปรอบๆด้วยความงงงวย เกิดอะไรขึ้น กัปตันมาร์คถาม ฉันไม่รู้ เอมม่าตอบ แต่พวกมันหายไปแล้ว เรือดำน้ำค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ พวกเขาเห็นแสงอาทิตย์ส่องประกายเจิดจ้าพวกเขารู้สึกโล่งอกและดีใจที่รอดชีวิตมาได้ เมื่อเรือดำน้ำจอดเทียบท่าพวกเขาก็รีบลงจากเรือพวกเขากอดกันอย่างแน่นแฟ้น ขอบคุณนะที่ช่วยเรา กัปตันมาร์คพูดกับเอมม่า ไม่เป็นไรค่ะ เอมม่าตอบพวกเขากลับบ้านด้วยความปลอดภัย แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นใต้ทะเลลึก ยังคงฝังอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับชีวิตความตาย และความหวังเรื่องราวของพวกเขาจบลงด้วยความหวัง พวกเขาสามารถเอาชนะความกลัวและความมืดมิดได้ด้วยความรักและความเมตตาแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสีย และความเจ็บปวดแต่พวกเขาก็ยังคงมีความหวังที่จะดำเนินชีวิตต่อไป